คุณพิชัยพูดมาเยอะแยะนะคะแต่สิ่งที่สื่อจับไปพาดหัวแล้วก็กลายเป็นดราม่านั่นก็คือคุณพิชัยพูดว่า ตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นน่ะต้องการนำเข้ากล้วยหอมอ่ะหนึ่งล้านตันต่อปี
อืม
มันเป็นไปได้ไหมที่เราอ่ะจะเปลี่ยนจากพื้นที่ปลูกข้าว เป็นพื้นที่สำหรับกับ
ปลูกกล้วย
ปลูกกล้วยหอมเพราะ
อืม
เราต้องมายอมรับความจริงและอันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆประเทศที่ปลูกข้าวเนี่ยเผชิญปัญหา ก็คือคนสมัยใหม่บริโภคข้าวน้อยลงและเราก็เคยเอาสถิตินั้นมาคุยกันแล้วว่าจากเคยกินข้าวปีละปีละเจ็ดสิบกิโลเหลือหกสิบกิโลเหลือเจ็ดสิบกิโลแล้วล่าสุดถ้าใครจำตัวเลขไม่ผิดนะคะคนไทยก็บริโภคข้าวกันเหลือปีละไม่ถึงห้าสิบกิโลมั้งพี่เก๋ต่อคนเพราะ
น้อยลง อืม
คน concern เรื่องสุขภาพข้าวเนี่ยคนกิน carb กินคาร์โบไฮเดรตน้อยลง ข้าวขาวมีปริมาณของน้ำตาลสูงคนเป็นเบาหวานมากขึ้น
มันน้ำตาลสูง
ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะบอกว่ากินข้าวให้น้อยลงกินกับเยอะๆกินผักกินโปรตีนให้มากขึ้นสัดส่วนการบริโภคข้าวในประเทศก็น้อยลงและสัดส่วนของเอ่อเรียกว่าการบริโภคข้าวทั่วโลกก็น้อยลง
ข้าว กินเพิ่มผักมากขึ้นอะไรเงี้ย ถูก
คนในประเทศญี่ปุ่นเองก็ต้องแปรรูปข้าวเป็นโมจิเป็นเหล้าเป็นเซมเบ้เป็นอะไรต่อมีอะไรเพราะว่าการบริโภคข้าวที่จะเป็นอาหารเป็น
เป็นทำ อืม
carb เป็นแคลอรี่หลักเป็นพลังงานหลักเนี่ยมันมันน้อยลงมันเป็นเทรนด์ของโลกอยู่แล้วทีนี้คุณพิชัยก็โยนไอเดียไปว่าพื้นที่ปลูกข้าวหรือพื้นที่ที่ปลูกทำนาปีละ สามสี่ ครั้งอะสลับไหมปลูกข้าวแล้วก็ปลูกกล้วยหมดฤดูกล้วยก็กลับไปปลูกข้าวแขกไม่รู้อันนี้แขกแขกพยายามทำความเข้าใจว่าสิ่งที่เขาเสนอ
มาปลูก ปลูกกล้วย อ่าเพราะว่าคุณพิชัยบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยต้องการกล้วยปีละล้านตัน
ค่ะ
เราส่งออกได้เพียงแค่ สองถึงสามพัน ตันเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมีการศึกษาความเป็นไปได้ในการขยายพื้นที่ปลูกกล้วยมากขึ้น ซึ่งอันนี้คุณพิชัยมองถึงในแง่ของที่คุณแขกบอกไงว่าลดการลดพื้นที่ปลูกข้าวลงเอาไม้ไปหาพืชที่มีความต้องการอยู่ เพราะว่าให้ผลตอบแทนต่อไร่สูงกว่า คือกล้วยถ้าพูดจริงๆ ผลตอบแทนต่อไร่สูงถึง หนึ่งแสน บาท ซึ่งเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
แต่มันก็อาจจะปลูกยากดูแลยากต้นทุนสูง
อืม
แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้